แต่ก็มากันได้นะครับ อ๋อ
บางทีเขาเดินทาง
เอาไปเลย
โอเคได้
ใช่ค่ะ ชุดหนึ่งนะคะแซลมอน ต้องจ่ายก่อนไหมคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
คะ
ชื่ออะไรจ๊ะผมจดชื่อไว้
พี่ดาว
พี่ดาว
อย่างเดียว
เออใช่เมื่อกี้พี่เอาปลาอย่างเดียว ของเฮียใส่ข้าวกี่กล่อง
ใส่ข้าวสาม เดี๋ยวผมใส่ข้าวให้ครับแป๊บนึง
เอาเลยเดี๋ยว
พี่ไก่ตะกี้สองชิ้นนะ
สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน หน้าร้านนะครับ ที่ขายปลาซาบะ แล้วก็แซลมอนที่น่ากินมากๆเลยครับทุกคน วันนี้ทุกคำถามเดี๋ยวผมมีคำตอบนะครับ เช่นว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเคลียร์ชัดเจนเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีเบอร์ติดต่อไหมแล้วก็ทำไมปลาชิ้นใหญ่จังน่าทานอะไรขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตั้งคำถามพี่กันนะแล้วเรามารับชมไปพร้อมๆกัน วันนี้นะครับ ได้คำตอบแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคน คำเดิมเลย7:30หมดแล้ว7:30หมดแล้วนะครับวันนี้เรามา คุยกับแม่ค้านิดนึงครับ ไม่รู้ว่างหรือเปล่าเนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ทำตลอดเลย คำถามแรกนะครับว่า ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดนัดวัดชัยฉิมพีค่ะ
ตลาดนัดวัดชัยฉิมพีนะครับ
ค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขาย6 โมงค่ะแต่ว่าสัก7 โมงกว่าก็จะหมดแล้วค่ะ
7 โมงกว่าก็จะหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
และขายแค่วันอาทิตย์วันเดียวด้วย
วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
โอ้โห ถามต่อไปครับพี่ปลาชิ้นใหญ่นะครับ ทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองค่ะทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
ทำเองทุกอย่าง หมายความว่าซอสก็ทำเอง
ทำเองค่ะ
โอ
ปลาทำเอ้งแล่เองหอยทำเองค่ะ
และอีกคำถามครับพี่ โทรสั่งได้ไหมจองได้ไหม
โทรสั่งไม่ไหว
ไม่ไหวเนาะ
รับไม่ไหวเพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้านเขาจะไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ
บางทีเขาเดินทางมาแล้วอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้อะค่ะเผื่อหน้าร้านบ้าง
โอเคครับถ้ายังไงถ้าใครมาก็คือมาเอาต่อคิวหน้าร้านเอา
ค่ะ
รีบมานะครับรีบมาผมเตือนเลยว่า เปิด6 โมง 7 โมงหมดแล้ว เร็วมากๆ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็วันอาทิตย์นะครับ มากันได้เลยนะ แล้วราคาล่ะครับพี่ ตอนนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
ซาบะก็55
ซาบะ55
แซลมอนก็130
130พร้อมข้าวพร้อมทานนะพี่นะ ถ้าใครสนใจก็มากันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ